สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะครูเอจะมาอธิบายเกี่ยวกับใบงานใบสุดท้ายนะคะ ที่มีเป็นรูป ไข่แล้วก็เป็นลูกเจี๊ยบหรือว่าลูกไก่อะนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ คือในใบงานใบสุดท้ายเนี่ยคือคุณครูจะให้เด็กๆระบายสีเปลือกไข่ดอกไม้แล้วก็ลูกเจี๊ยบนะคะ แล้วแต่เด็กๆเลยว่าอยากได้สีอะไรนะคะ แล้วเมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว ก็ให้เด็กๆตัดนะคะ ตัดตามรอยรูปรูปภาพเลยนะคะ แล้วก็เมื่อตัดออกมาเสร็จแล้วให้เด็กๆนำมา ประกอบ นะคะ แต่วิธีการประกอบหรือวิธีการที่จะทำยังไง เดี๋ยวคุณครูจะลง วิดีโอการทำให้เด็กๆได้ดูนะคะ แล้วก็ในทุกๆกิจกรรมนะคะที่เป็นงาน กิจกรรมสร้างสรรค์ ที่เป็นงานเกี่ยวกับที่จะต้องให้เด็กๆช่วยกันประดิษฐ์นะคะ ช่วยกันตัดปะฉีกปะ หรือเป็นการทำการ์ดอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณครูอยากให้ลูกๆทุกคนนะคะได้ ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพ เก็บไว้ด้วยนะคะว่าเป็นผลงานของเรานะคะว่าเราได้ทำงานชิ้นนี้ นะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูได้ดูบ้างนะคะ เพราะว่าคุณครูอยากเห็นพัฒนาการของลูกๆทุกคนนะคะ ว่ามีพัฒนาการไปถึงไหนกันแล้ว คำว่าพัฒนาการของครูเอนะคะ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นที่เด็กๆจะต้องแบบเก่ง ทำงานสวยเนียบ ไม่ใช่นะคะคำว่าพัฒนาการสำหรับคุณครูนะคะสำหรับคุณครู คุณครูจะหมายถึง การพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ ในการที่เด็กๆได้ทดลองทำกิจกรรมทุกๆกิจกรรมที่คุณครูได้มอบหมายไปนะคะ อย่างเช่นช่วงแรกๆที่คุณครูได้มอบกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำการตัดปะ แรกๆเด็กๆอาจจะ ไม่ถนัดในการใช้กรรไกรนะคะ แต่ เมื่อหลายๆครั้งที่คุณครูได้มอบหมายงานตัดปะไป คุณครูก็หวังว่าเด็กๆจะมีพัฒนาการในการใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆก็จะต้องตัดได้คล่องขึ้นแล้วแหละ อันนั้นก็คือพัฒนาการที่ดีสำหรับคุณครูแล้วนะคะ เอ่องั้นต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะลงคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอในการทำกิจกรรมที่มีลูกเจี๊ยบกับเปลือกไข่นะคะ ว่าจะ นำมาประกอบกันยังไง นะคะ ถ้าไง ชมกันเลยค่ะ ทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้าง อย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูนะคะ ผลงานของเด็กๆทุกคนนะคะ ว่าจะสวยงามมากน้อยแค่ไหน ถ้าไงเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ